คือค่าค่าย่อเฮือนนี่เท่าไรกว่าไหมค่าค่าย่อเฮือน13,000บาท13หายเพิ่นไปเท่าไรแล้วไปแล้ว7,000 7,8,9,10,11,12,13ยังอีกคุกพันพุ่นได้ไหมยังอีกคุกพันพุ่นไหนสิเลยพอเพิ่นยืมเพิ่นหกพันพุ่นเด้ติดนี้เนาะมันบุญจักแนวเรากระไรเทีจ้าไปหาเราย่อยเฮาเนี่ยปีหน้ามันย่อยกระไร โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุลทุกคนเด้อเนาะบัวชิจูใกล้อย,ยู่ไกลพี่รองเลยมาพบมาพ่อก,กับบ่าวจิตอุตมพรคือเก่าเนาะก็คือเมื่อนี้นนะทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านน่าสนดพี่รองเลยบัวแล้วก็พาทุกคนมาหาทางครอบครัวของน้องเงี้น้อยเพิ่นเพราะว่บาบัวได้เข้ามาหาเพิ่นนี่ก็ถือว่าหลายหลายมือแล้วล่ะอ่าที่ผ่านมามือที่ผ่านมาก็มีข่าวดีเนาะพ่อพี่รอง เกิดขึ้นกับครอบครัวของทั้งน้องเอโนยเพิ่อนมาเมื่อนี้กะเข้าดีอีพี่น้องเลยเพราะว่าทั้งบอสเซนเนาะทั้งบอสเซนเพิ่นน่ะได้นำของนพ่อพี่น้องที่ว่าทั้งพุทธคุณใหญ่เพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้ทั้งบอสเซนเพิ่นเป็นสะพานบุญนั่นแหละเมื่อวานนี้นพ่อพี่น้องกะได้มีโอกาสมานำกันกะถือเครื่องถือของมานำการกะจะได้มามอบให้ทั้งครอบครัวของน้องเอโนยเพิ่นสิมีอีหยังอีหยัางนพ่อพี่น้อง กลับไปติดตามหาสมเบิงเนาะอ่าแล้วกับพ่อมาเบิงเนาะพ่อพี่น้องพ่อมาฮอนเทอร์น้อนซานเพิ่นเนาะตอนนี้กับโอ้โหสึกว่าดีมุกดีใจนําครอบครัวเนาะอ่าของน้องไอ้น้อยเพิ่นตอนนี้สร้างเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องมากุ้งกุ้งก้อยเนาะอ่ามาขุดหลุมพี่น้องเลยอ่าเมื่อใดเพิ่นสิยุกเสาเนาะนี่ก็ได้เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปทักทายสบายดีกับครอบครัวของเพิ่นก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องก็ต้องกราบขอบคุณ ปุ่ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะพ่อพี่น้องที่ว่ารส่วยเดื๋ยทางครอบครัวเนาะของทางน้องเอ๋น้อยเพิ่นจังไหนก็ขอให้ทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะพระสนมพ่อพี่น้องเพื่อบเป็นการซักซาเสียเวลาเดี๋ยทางบรจิตเองน้อพ่อพี่น้องในกษิพาทุกคนไปหาทางครอบครัวของเพิ่นกันเลยน้อพ่อพี่น้องโอเคเด้อเนาะโอเคพี่น้องเนาะตัดผ้ามาอีกบันี้บัตเห็นต้นไม้น้อพ่อพี่น้องอ่าสิแลเนาะอ่าฮอนยามผ่ายำผุนนี่ก็ได้ เดี uh, e ๋ยวเบิงทางใดจะเขียวสุมชุ่มซื่อน้องพ่อพี่รองเลยปะเดี๋ยวทางเบจิติงสิพาทุกคนเข้าไปทักทายสบายดีทางครอบครัวของน้องเพินเดอร์นาะหากามาน้ำกันสามคนมาหนีก็ได้น้องพ่อพี่รองเลยอ๋อสบายดีสบายดีเนาะาะคนอยู่โฮมอยู่เงาเนี่ยพี่น้องเลยเนาะแมนแมนพี่น้องเลยไปจึงได้เปอร์เซ็นมาหนีมาทาง แม่เอไอมาแมนแม่เอเนาะแม่ครอบครัวของน้องน้องน้อยครอบครัวของน้องเอน้อยน้ยน้ยบนบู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 าูบปทูบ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 อบูบูบอบูบูบู่งบบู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 ู้บูบูบูนูบูบูบูู้บบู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 บาบาบูบูบูบโลบูบนบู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 ูท่านเนาะดนบบ มีคือนี่คำว่าสามสิบเอ็ดเมนบ่กสามสิบชุดสามสิบเอ็ดสอ็ใช่เราจิตเด้ใช่บุมีบอกเราบงได้โดยเบี่ยงเบี่ยงพี่เรองเอาแตมีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นบอกนี่่น้อยน้อยซื้อเครื่องไปไปแจกเนาะในการแต่เลยเขาเข้ามานี่ก็เอามาให้เพิ่นชุดหนึ่งนะแต่เราควคั่วเพิ่นกับเราได้ไหมว่าจะจงเนาะว่าต้องเป็นควคั่วอะไรนะควคั่วอะไรด้วย เอาสมควรเอากระเอาไปให้เพื่อนโอ้ดยวยด้วยเอาเสนอเพื่อบเป็นการสักงเสีเวลาเดี๋ยวทางบริจิตติยังชิเข้าไปหาทางเมยเพื่อนคนเด้อะเด้อเนาะไปะเนาะบักขำไปน้ำกันบ่มาหนิด้วยเอากำลังพี่ดองกันได้พี่น้องเนาะกำลังขุดเสาเฮือนไปะเนาะพ่อพี่น้องกะคือว่าเนาะพ่อพี่น้องเองกะคือเมื่อนี้นะะมีโอกาสได้มาน้ำกัน อ่าบ่ได้ก็คือติดรถมานําแน่พี่น้องเอ้ยอ่บ่แล้วก็ล่าสุดอยู่ที่บ้าทางมาแสนเพิ่นอ่านํามาให้ทางครอบครัวของอนาเจ้าเนาะเบิ่งขึ้นหาในรถนี่ก็เป็นอีกุดนึงเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องมีหยังแน่นี่เนาะอได้บ่มีเฮ็ดนําอีแน่นี่เนาะเฮ็ดหยังันเฮ็ดงูบ่นี่เฮ็ดงูแน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังนี อันนี้คือซีเมนต์นี่เนาะเอเห็ดเพาะพี่น้องสงสัยเพิ่นเอาให้บ่แสนเบิ่งนี่เนาะแต่ว่าของที่ว่าเพิ่นอ่าบ่แสนเอานํามาให้หน่อยอ๋อใชุ้งเนาะพอพี่น้องใชุ้งเรียบร้อยแล้วได้นี่แหละโอเคเฉยยังนี่เนาะอ่ามีข้าวน้ำอีกแน่พี่น้องเไปป่ะเสนอหาเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางนาครอบครัวของเพิ่นยืมใม่กันสั้นของบ่แสนเพิ่นพี่น้องเลยไม่กระชั้นของบ่จิตเนี่ยมันอ่าบน หนีบโทรศัพท์นี่ยมันหนอนมนุษย์หรือว่ามันออกอะไรพี่น้องมันอาศัยบ่ได้เนาะอ่ามีแต่แบบว่าถ้าหากว่าถ่ายน้ำให้น้ำหน้าเขากลับพอได้อยู่นะใครกลัวบ่มีนะพี่น้องเลยจะถามว่ามันอาการอยากนักเลยล่ะก็งงงงเงียบผู้เดียวนี่เนาะแม่โดยแม่สบายดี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 นะป้าต้องมีให้ม่ใช่แล้วนี่เนาะโอ้พี่น้องเลยแม่ให้กับใช้เดี๋ยวนี้มันดังใช่ไหมเดี๋ยวนี้ คือแม่เอาครึ่งบ่ยางละครึ่งโอ้ย่างละครึ่งเห่งกับไส้หนิคืออันน่ะอะไรก็ออันดังหนึ่งนี่เป็ดเชนบ่นี่นะโอ้ครึ่งหนึ่งนี่นะพี่น้องย่างละครึ่งนี่เป็ดเชนเนอะเนาะโอ้เพลงไอหนิเนาะเพ่งดีลองพี่น้องเลยเมียงก้อแม่เห็ดยังกันนั่นเห็ดเพาะเห็ดเผาะบ่โอ้เห็ดเพาะอ่อนบ่แม่เห็ดเพาะอ่อนบ่ อฮิราะพี่น้องเลยนี่เด้โอ้เป็นแต่เซพได้หนิเนาะอันนี้บอของที่ว่าทางมาเสียนพันนำมาให้นะอืมเป็นแบบชุดน้องพ่อพี่นอ้องอ่าชุดหนึ่งครอบครัวละชุดน,นะนะอืมเป็นจุดได้คือนีนค่ะว่าสิญคเข่อนบ่เมื่อได้สิ่งลกบนว่างบางงนั่นผู้นี่นะเงินพิน้นช่วยเหลือล้ว บ่าันแล้วก็พื้นให้ห้าพันเลยบ่าเตียงโรกจุดไทยแล้วพื้นให้สองพันมูลค่าพื้นโยตั้งเ่าที่ค้านนี่แหละสิบสามพันบาทเลยได้ให้พื้นเจ็ดพันหากจะตั้งอันื้่แห้จ่ชายนี่ก็ยืมเงินลุงลุงมันจ้างมานี่ก็ได้หาเราตั้งให้ว่าได้นี่ก็คือแบบผู้ใหญ่พื้นเอาเงินมาให้ แล้วบบดนี้นะคืออยากเอาอยากตั้งอยากโยไว้ยันมไม่นี่นะยันปลูกกินอืหาพืชหาเล่าหาดูอะไรให้ได้ย้มได้บุจัจกนะโดยโดยก็เป็นนี่ทนายชาบ้นย้งเป็นนี่ค่าใช่นี่นะแล้วเงินก้อนเป็ดเชนกับค่าชะกับค่าตั้งนะะยังอยู่หาพันโอ้ดอยดย 7, 000, พี่้องเลยกะอันน่ะค่ายุยเคลื่อนนี่เอาให้เพิ่นเจ็ดพันแล้ว หมายพุทธ7,000แล้วย right. ัง13,000ก็ยังหาแล้วเนาะโอแม่นๆแล้วกัดพีหน้าบ่ยอบ่ได้โอสิว่าอยูคือยอบ่ได้พี่น่ะมีมาลงมาลงมาชิงมาเมียมาแม่ีปีใหม่แล้วมันสิบ่ท่านะอ้ยอไว้แล้วยังว่าเฮ็ดไปน่ะได้ค่อยเฮ็ดไปิืนี่แหละพี่น้องคือเหตุผลของเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าถ้าปีหน้านี่ยอบ่ได้ยอเฮือนบ่ได้เลยนี่ ถือถือไพยถือมันบ่หรือาบอย่างไรถือไพยถือเล้าบ่หรือแบกลายปีหนามีคนฮ็ตได้แสนน้องพ่อพี่น้องหรือว่บดคู่คนบ่อะไรที่กันอะไรคูกคนแถวในเมืองในนาเนี่ยคู่คนอย่นี้บบ้านนีบดถือฮิถือโงโอ้บ่าอทางไผ่ทางเล้าโอ้ โดยโดยพี่เอยยังบุหรี่พูทถ่วที่เก้าของหลังง่ายง่ายจังโอ้ว่าได้กันเนาะคำว่ามันถาสามสี่ปีพูดพอเฮงแล้วเนาะไม่น้ำพึ่ดอันนี้ตั้งเทื่อกระทัดกระเทือปลาตั้งเทื่อได้กับนี้อืมรักมากโดยโดยโดยเอาะก็มันหยุกขึ้นไว้ใช่เนาะคำว่าน่าถือเบลนังกระไดเนาะไปหาอยู่ทั้งนี้ใช่ไหมเฮ็ดพ่อนี่ไปหาแถวหน้าเม่เา่านี่นะไกลเป็นรับด้วยให้ทั้งน้องเพิ่นได้ใช่ ขึ้นไปดําหน้าวางบ่เจ็ดโทรหาบ่เชนแล้ววางเพิ่นก็นั่งอันนี้น่ะโตโทน้อยนึงบ่น้องบูลิดๆออกมาเพราะไปไปดํนาล่ะไปนําเอื้อยนั่นน่ะอกันบ่ไปบ่ให้ไปบ่คือสิพดเได้เออไปเออน้องบูไปดนากับน้องบูบ่ดูดูดนาน้องบูะบ่เจ้าเจ้าบ่บ่นั้นบ่ได้บ่ได้เคยไปจักเทื่อคือว่า บอกเช่นไปหาว่ามามื m อนั้นว่าบอกคุกคนไปหาอยู่พูดเนระอืมเมื่ก็ไปนั่งบ่คุยกับไฟมันก็ไปวานเข้าช่วยน่ะโอ้ไก่เต้าหู้สาวนาน้องบูที่บ้านน้องไอ้หน้อยเพิ่นไปจากนี้ไปนะเพิ่นไปมันนี่น้องไก้หน่อยไบ่เตู่ไก่เต้าหแล้วพวกจักโชงคนผัวเมียนั่นไปเลิกว่าจังหน่อยเปันมาของชีวิเจ้ามีเลยทุกเมือทั้งนั้นเลยโอ้ โดยโดยเอาเสียน้องพี่น้องเลยกะคือเมื่อนี้กะคือว่าเนาะอ่ามาไทยอ่าให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเพิ่นเทพูนเรียบร้อยบ่อในนี้นั้นน่ะงานกักคุดพูนมื่อเมื่อวันวันที่เท่าไหร่ื้อนะวันที่สี่สหะบ่วันที่สหะวันยังไงวันที่สหะบา่อนพี่น้องเอ้ยเนาะลงวันเมื่อวันวันไหนมันจะเด่งกันได้ วันที่เสหาวันอังคารเนาะอังคารบ่มนี่วันวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ด้วยเนาะอาทิตย์แมนจักจิกถึอวันยังขักวบุจักวันลุงค่ํานี่นะจักจักขั้มไม่รู้จักว่าเท่านั้นค่้มทรงนี้ขั้ยังว่าสีไล่ใช่วันที่มันจิกถือวันที่เท่าไรจักว่าเป็ดค่้มเก้าค่้มบุจักไฟอันปุงชุบนั่นแหละมือปุกชุบในบ้านนี้ห้าข่้มโมลุค่ขั แม่ละห้าคัมตื่นมาฮกตื่นมาวันนี้เป็ดคัมมันี้เป็ดคัมมนี้โดยโดยเปดคัมเข้าชีพชีพดิยังช่วงมือมืออื่นมือฮือมือนึ่งละแม่นถึงวันยังมืออื่นวันจันทร์มือฮือวันคานวันคานย่อได้บ่บ่วัดพุทธมันพุทธจึงย่อได้แม่นบ่คือมือพุทธอือคือสิย่อคือย่อมือมันพุทธบ่ โอ้ยอาทิตย์จันคานพุทธน้องพี่น้องยังอีกสามมือเด้อเนาะมือที่สามคือแมนเลยน้องพ่อพี่น้องอีกสามวันเนาะอ่าคือสิได้ยโยสาเขึ้นเสาซานขึ้นอ่าเป็นนี่เป็นสินอยู่หักอยากได้ดอเนี่ก็ได้เอาเฮ็ดเฮ็นนี้จะตกไหมนะเฮ็ดยังไงบะคำมันกะมาเนาะเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะมึงเนี่ยบะคำเนาะอ่อนไหมอ่อนได้อ่อนได้นี่เนาะกินดิบได้บ่างไหมได้ได้เฮ็ดเพาะผ่านนี่ยิ่งทุกเก่งก็ยัง ไปกินกุ๊ยพอนั่งได้โอ้เห็ดปวกได้กินนิดได้บ่ได้มีทางผู้แม่พี่น้องเพิ่นว่าอบ่จิตเนาะคือกินเ้อระวังเมาเด้อเพิ่นว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่นตแจ้ก้เห็นเ็ดก็เบ็ดลเดือนก็ิตุ้ยิตุ้ยนี่ะข้าวจรๆเนาะถ้าควายบ่กล้ากินนะเ็ดหยังก็บ่กล้ากินกินอยู่เฮาอันน้ FC FC เพิ่นยังบอกว่าระวังเด้อบ่จิตเด้อเพิ่นว่าระวังดเพิ่นว่าเนาะอ่าเดี๋ยว อ่าเมาไหมเหตดจังไดเพื่อฉันเนาะการเมาเนี่ยมันใช่เหตดมันอยากเหตดอย่างกระโจนเน้นเหตดเบื่อจักอย่างเป็นน้ำเกิดน้ำไผ่เขาไผร่ลูกไผ่ควันแล้วมันเมาไผ่ควันเนี่ยเมาบ่่นโอ้การละเจ็บเหตุน้ำไผ่ไพร่ปิดทานกับขับปิ้งจี้กับตามบไหวมีควันโอ้เมาอ่ะนะครับมีควันก็ฉิว่าน่าววันชื่อนี่เขาเบื่อเหตุละงูมันจสมคุ้นเมาพวกงูกินจีบจีบเมื่อยนะแต่ผมว่าเบื่อจนได้ผังอู้ผัง โกชีว่าเป็นน้ำไปเป็นจได้รอดอยู่บ่ล่ะเบื่อละวานชื่อนี่น้ำบ้านนี่ใครในแหละอันผัวพังนะพังพังแล้วพังบ่ได้บ่แม่นพังตายแล้วพังเฮ้เบื่อเฮ้พังพังพังเฮ็ดบ่ดิฮะพังให้มันจืดพังคนนี้พังคนบ่พังคนนี่เฮาเบื่อแล้วเราไปควบคุมแล้วขี่ดชุ่มบ่เนี่ยันจืดเลยเฮ็ดนะย่าบกเนี่ยเดือนแกขีดเกเดือนล่ะส่งเสือเฮาออกบัดบ่ดอยอย่างไรเนี่ยบ่ ต้นฟังเลยเด้อตะกะเก่งในนะเออบ่ต้องถามเบิ่งก็ได้นะบ่ครับเนาะผังน่ะดีไวกว่าด้เฮากินนําอื่นบ่เบ่เฮ็ด่ฮอดแม่นเอาไปังสิังได้บ้านีน้คือวิธีน่ะเมาดูดินซึมลึกๆแล้วก็ทุ่มจนว่าแมาทุ่มคนตายนี่ยังตคนี่ยังแต่หูดังนี้ลก็ากไดแบบใด่ขุดชั้นบ่หรือว่าขุดเป็นนอนขุดนอนบ่ทุ่มยินยๆแต่ก็เบื่อแต่ยังน้อยนะเคยบ่ามคอ้น้องเคยเคยังบ่ัง อาย่าเพื่อนได้ยังพอพี่น้องจะว่าลาดจะฆ่าหั่นบุคุยปิ้งบุคุยจี้จักเถื่อเฮ็ดนะเกงกับจุ๊กยี่ปกินนี้เลยน่านปกินนี่ได้คือบ่าเมาตีอยู่เพื่อนแกงมาเลยอยากเข้าเฮ็ดผมาแต่ปานกันนะวานชื่อนี่นะคนในบ้านไปเฮ็ดแต่างงูชามโด้กับจุ่มกับพลอยน้อยและชามกับปั้นเนี่ยพวกน่ะผู้ดีผู้หน้าหฮอกับกระตินบัดบัพ้าบัดนี่ มานึกทิ่มเข้าไผรถเพิ่นยามเด้จ้าะพุ่นพินเออเมาบ่ซั่ย่านะว่าจะเฮ็ดนาจนว่าเบื่อนะโนกินบ่พอชั่วโมงอยู่5เตะ5เตะบาดนีบาดนีน่ะนอนโรงพยบาลติครับ่เบิ่งเฮาได๋ใช่โอ้ถอยๆเอาเนพอพี่น้องเอ้ยกคือว่าได้มื้อนี้กได้มาเนาะได้มาอ่าัปเดตเบิ่งครอบครัวเนาะอ่คือทางน่ะ บรรเสร็จเพิ่นกะนำของมาให้แน่อ่าแล้วกะมีทางแม่เพิ่นกะอ่าเอาเงินที่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าซื้อหันซื้อนีแม่นบ่แม่ซื้อให้ซื้อซื้อให้ซื้อนี่ก็ยืมเนาะอืมแต่ว่าเงินที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้นี่คืออนให้ค่ายุเซาแม่นบ่อ7,000 7 8 9 10 11 12 13บ่ยังอยู่6,000แม่นบ่5,000 หาพันอันขาเงีเพินเฮชยนี่หร่พัน t w านาะเออพันหาพันหกนแล้วคือคือค่าค่าเงเพื่นนี่เท่าไรก็ไม่ถ้าาเงเพิอนชิบสามพันบาทชิบสามให้เพิ่นไปเท่าไรและไปแล้วเจ็ดพันเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยังอีกุก0ันพ่นได้ไหมยังอีกหกพันพูไหนสีเลยพอ่นอยู่พิ่นหกพันพ่นเน้ติดนี้เนาะมันบมดจักแนวเรากะไรเที่ยวไปหาเราเงียเฮาเนี้ปีหน้าด้เหมอ เออพิ่อนมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเรือก็จะให,ห้ออรกอกาะ้วบกันดู<อ>ดชงชาญโตไปก็ดีข้าไม,ขาม่ข้ามือเพื่อนหันบ่ข้าไม่ข้ามือเพิ่นก็คือมืนสามเนอน้อง,นองพอพี่นองแล้วก็เออเป็ดเซนอีกเป็ดเซนก็นตกอยู่ในประมาณอ่าพันหนึ่งกับหาเซนหกเนาะเซนหกชิบกว่าพันหาเซนหกเซนประมาณโอ้ย หลายเต็มอยู่พี่รองมือสามมือสี่พูดเละมือห้าพูดเละพี่รองเลยนะก็มารวมๆเป็นนีิเป็นสินกันเลยน้องเอ๋น้อยพ่นไปน้องเอ๋น้อยไปดำนาครับน้องโบุ๋มมนไปดำนาดิมันไปดำนาบ่อน่โอ้ยเนาะก็คือมันนี่ก็คือว่าเนี่ยมาบเพราน้องเพิ่นเนาะมาเื่ออะไรแค่นาะบัะจิตหลอกบึงขึ้นบึงชานเพิ่นหลังหลอกบึงขึ้นบึงชานเนาะนั่นก็ตุกแล้งไปก็ได้เอาไม้ขึ้นเพราะกัดขี้หาปีจัน่อย ไม่น่ละปลูกกินนี่ยังกินบุตรายช่อไม่ที่ว่านอนนี่นี่บ่โยโอ้โดยโดยกินบุรลายโดจิอยากโน้สนไปกระติ๊บเ่าค่าให้ค่าใช่กันกระลาดำหน้าเราจะไปดำไหแล้วอืนมันบุจักมันบุจักทางหาอะไรได้ใช่ไหมยันพันเนันเนาะพันอย่าได้เงินเนาะย่ามาเพ่นจะได้เงินนะขอืมาว ล้วก็บริลี้าวเราคงพี่น้องตัวเองใจยเย็นยเย็นใช่ไหเย็นเดอ้อเฉลยงินหาคำได้ก่อนยอดลูกเต้าหาเงินหาคำเราหลับเห<า>็ดไะไเรื่อยเห็ดไหนเยอะเราแววไปหาลเล่านี่แหละจุดเล่าชิชั่งแล้วมันจับได้ชั่งกรรงันบุลงเล็บมันี้เนาะมันมีเห็นนเดจังได้เสีนเนาะเนาะแม่เนาะหาจังไหนก็ด,ดีใจน้ำเดอ้อมันหนีเดอนะ้อเนาะป้าสนอมาคำเดียวสิพาทุกคนไปเบิ่งเขึอนเมืองชานได้ไหมเด้ออ่ามีจักเฉาก่อนหนิเมยรวมรวมสิบสองขุมเลยแมนบ่ โอ้อ๋อข้ามเป็นมือกล้องไฮแลนเดอร์เนาะาแม่กับคุณเทศถาบ่พี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาลูกพาเต่าไปเบิ่งนี่เด้อเนาะมาเบิ่งนู้นใส่เนาะคนเราไอ้ย่านบ่เป็นนี่แหละคือ่านย่านกลัวงงบ่อือ๋อพี่น้องมันมีเนาะมักแต่งจริงใครเลยพี่น้องมาเป็นกุ๊กยังอันนี้นี่มักอือกันมันบ่อือะพี่กุ๊กแต่งจริงอันนี้กุ๊กมาแต่งจริง มันเจ็งจริงเกินว่า yeah. มันเจ็งกันนั่นสิพี่น้องเหลียงเล่าๆนี่น้อยอย่นี้สำอันนี้อันนี้ไรเห็นปะอ้ปันย่านอ่าก็เพิ่นที่นะโบมีเงินมีข้ามหนาเป็นยังเพิ่นถึงยนุกนกพอพี่น้องอ่าย้อนยหมว่าเพิ่นนะโบมีอ่าเพิ่ยานเนาะอ่าย่านปวกัดมูมีอย่างมูงเลยเนาะอ่าย่านปวกัดแล้วก็ย่านแบบว่าทั้งที่ทั้งข้องเพิ่นนะ สามสิบปีจึงย่อเฮือนเนาะคือทางฝันถือมาแบบนี้พี่น้องคือทางบ้านมาจิตนี่คือว่าเน่นพี่น้องหาเมื่อหายามได้กะยกขึ้นทําจากปีนี้รอจนทอดสามสิบปีพุ่นพอแห้งเนาะพี่น้องอ่าจะได้ไหครับมันก็ชันไหมอาจจชันเนาะไหนก็ได้มาจะต้องทำพี่น้องเองอ่าเดี๋ยวสิพาทุกคนอ่าไปเบิึงเนาะอ่าทางบ่ฝันถือตั้งเพื่อนเนาะบ่ฝันถือตั้งเพื่อนตั้งชาแนั่นแหละพี่น้องเอง โอ้ยผักกิตูแกงใช่ฮิตโนะไหมทักยูได้พี่น้องเลยมึงเนาะเครื่องปลูกเครื่องพังเพิ่นเนาะนี่ก็ได้อ่าเสียที่แต่ว่าน้องเพิ่นโบอยู่เนาะพอพี่น้องเลยก็เลยบ๊วยเลยนะทักทายสบายดีเอ้าเยอะอ่าให้ทั้งน้องเพิ่นเห็ดเบี้ยเห็ดงานน้ำเนยไปช่วยชื่อบ่เรือเพิ่นจ้างโอ้เอ้าแต่น้องหาเงินไปทางนั้นน้ำเนยได้แต่น้องพ่อพี่น้องโอ้แมน โอ้ยเนาะยดูดูโอ้ขุดดงนี่เลยตีแม่ยังไงหากขุดได้สามคูมบ่โอ้นี่เด้พี่น้องเลีงเลยเพิ่นก็ได้เนาะพอได้ตั้งเสาขึ้นนี่ก็โอ้ดีใจแหละเพิ่นว่าเนาะพราพี่น้องเลยนี่นี่ดิอ๋ออืมกว้างอยู่แม่ฝันว่าจะคิดเคลืนไปได้นี่ เอาเอาขึ้นแบบใดชงโมเดิร er ์นบ่เอาช่งแบบใดเนาะคิดไว้อยู่บ่ว่าสิเอาแบบใดนี่แม่เจ้าของเฮ็ดเชื่อนหาน่าอยากเอาช่งไดหน่าฉันก็พอเห็นเอาช่งช่งมาหาบ้าวันอคยน์มาหามาฮอนบ่โอ้ด้วดยอ่ะมีแต่ว่าเปืองไม้ ปเบือ<ด>้องอะนั้มันบ่เบื้องไม่ชมก็ไม่ห้ามีแน่เห็นไหพี่น้องเอ้ยแต่ถามว่ามันเบิดหลายบ่เบิดหลายเด้พี่น้องเรื่องการเฮ็ดเฮือนจะซานเนาะแม่นมันบ่น้อยเด้พี่น้องนั่นแหละไผก็อยากได้แต่เฮือนจบเพิ่นงามแต่ว่าอ่าสุดสุดผับแห้งจะค่าพ่อเด็กน้อยนี่ชูตะกี้กต่ชั้นกับโมเมนดอกบว่าวาวนะพอได้อยู่กลัวแต่ละปีบ่ได้เบิดน้อยได้คอยก็ได้อื นานี่ยดำหน้านี่นะเมื่อละเจ็ดแป็ดชิปเจ็ดเป็ดชิปปีปปกายนี่บดปีเจ,ะจะ้าชนะีวาในไปตัดอ้อยไปตัดพักหัวยก็ไปเมื่อกับไปหากระมาเผ่าว่างปีที่นี่ได้ไ,ไปใช้บุได้คนคงหาเงินหาคำมาปวกพญาพี่น้องเจ้าคุดบวกเนีเจ็ดปีย็นบักแต่ข่อยเผาชู้นี่เออพอหมดได้ก็ไปใช่ไหมโอ้โด,โด,โดนเลยไอ้สังขอบครัวเขามันก็ไ,ได้เปลี่นเป็นนี่แม่นบอกวันนี้ <S <S ฉันกับท,ท,ที่พบกับท่านกบเธือได้ยิ่งลง พรากันไปเผาชวนนันได้เชาวนี่ก็ได้แต่ไม่นะี่ะแต่เผาชุนอ้อยนี่นะแต่ทีว่วันน่ะลอยบาทพระเจ้าหาพันกิดเนาะ <S <S นเอแมนลอยหนึ่งตัวเสหาเด๋ยวนี้ลอยหนึ่งตัวหาสิบหกชิพมยนได้เดือนได้เดือนชงเดือนชามมาฮุบไปเผาอยู่บ้านเราพายกะจุน้ำม่วงกวุหลาอกับเพื่อชื่อมกพริกวแกลัวจุดถึงหดเขา้าเนาะตุยโมมินานะแต่ได้ชามนี่นละบ่าน,นี่มาน้องผู้นอ้นอยนี่ได้ ิปปีล้วเริ่มได้บานมีอาการได้บานนี้ชูบานนี่ตะกวดว่าว่าเป็นนิ่งมันขยหลัอสิบบาทละบัดเงินผูกาา้าดบัดชงร้านบัดเงินมันนี้ร้านเดียวบัดเขากินก็บบัดบม่มีกินยาบันเท่าไปก็ได้ตะกวดห้งหมอตะกี้เนี่ยบิดเทืออะไรชามเชนชีเช็มันบกเพงไปเนาะโดยโดยโดยบิดละหาเชนและไปชื่อยาไม่ควรนะชามเชนและชื่อเขาตะกินบัดบกเพงเขา เดี๋ยวมันแทงเบิดไปรองไอเดี๋ยวนี่ก็ได้เออเสร็จปีแล้วปุ๊บทิ้งไปแม่เอลยไปเนี่ก็ได้มันผ่านไปได้เนาะอ่าสู่ไปอ่าคือว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนคือว่าเนี่ยมีแต่ว่าเป็นกําลังใจให้ได้ไหมเด้อเนาะมีแต่ว่าสิขูดเฮ็ดนี่สิเกีงกินเที่ยงได้เลยเมนบอก เราได้เที่ยงกินเด้มกินแดงได้ดิมันขันจในะชงเลยเ่รชไเบ่งจำได้บออโมเป็นยังแม่โมเป็นยังดอกอาโมเป็นนยางโมเป็นนยางเนาะที่บงกับโได้ลายได้ได้หน่อยนึอยู่เพือนควนึงาะน่ได้ยกจังหวะโถวยนี่อดอยดยไปได้เสด็จเมเดอเนาะจังไก็ม่ได้กาดีมุกดีใจน้ำเนาะทางครอบครัว อของแม่ที่ว่าได้รับความช่วยเหลือจากทา้งนาสะพานบุญอ่าใดๆซ่องและกาสิ่งที่ว่ายังบาท่านมีอยู่เดี๋ยวนี้คืออย่างนี้นไหมใช่ไหมในเฮือนในชานแบบว่าคือปูนในมีหรือเปล่าปูนนะปูนกระุ่นี่บงท่านมีปูนบป่าปูนกระปุ่นโชคป้า,าพี่น้องอยังนี้เ้ืออื่นเทือตีเช่านี่ก็ยังไม่มีจักโชคอืมเอ้เนาะเฮจังไดยปัตน,นี้ก็ได้ฮาปูนเนาะเพราะพี่น้องเนื้องบบนี่คือปูนก็สำคัญอยู่ ปูนอ่าแฮใชเนาอหาเด็กก็ยังบุทันได้บ่บ่ทันได้่าน้องยังหลายอย่างเน้ะพอพี่้องไม่ตกไม่ลาไม่ไม่นี่พนมีได้ไม่นะอันนั้นเละนี่ก็บูปคนชื่อมาให้จัดยมได้เลยจไดยำได้ด้ยด้วยเอ้าสำหรับพอพี่้องเก็ดกแตมาว่าอ่าคือทางงบประมาณเนาองหาในการเทืินทิ่สันของทางเมพอนียังบ่ทันได้อ ขบถวนเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยมีแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปอ่าซําที่ว่าฮิตได้โอ้โห้าสิบกัวพันพุ่นเด้ก็มาเช่นตัวที่ว่ามันเป็นเช่นใหญ่ๆนะอืมโดยฮ้อนวได้ได้ฮ้อนเนาะไปสั่นเด้อแม่เด้อเอาอยู่ดีไม่แห้งแม่เอ้ยโดย ียบเข้ามาให้คับกูกินก็ดีโดยงานไหนอยู่ดีเองสุขภาพแข็งแกงเด้อกับผู้ฝากเข้ามาให้กไยอยู่ดีีแหงหาเงินได้มือกากได้มืออบเด้อไม่ใหญ่ก็ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีไดให้เจ้าชุกเจ้าลาบเจ้านเจ้ายืนเด้อสาเนาะโอเคเอาแม่สบายดีสบายดีเอาเนาะพี่น้องไปบครับอ่าบ่ได้ก็คืออ่าได้ ขามาถามไทยนล้วพ่อพี่น้องทั้งครอบครัวของเพื่อนอพอมาเบิ่งวันนี้ับเพิ่นกกเห็นการเ่ยนเตลนก็คือเรื่องเฮเรื่องทรายคือว่าเดี๋ยวเราพอพี่น้อง เอาจังไล่จังไเก็ขอกราบขอบุญขอบคุณทางพนักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะขอให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีเฮงความเจ็บจะได้ความไข่ยามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาพี่น้องเอ้ยรวมถึงทางพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีเฮงเบิดทุกรขุทุกคนอ่าคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาร่ำลุ้ย่ำลุ้ยาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางบิดาเองก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง